อืม
ถ่ายรถ ไป พี่น้องคนไทยมาเอา
วันนี้พี่น้องคนไทยมาเอาปลานะคะ
คือมือเปลี่ยนเนาะจำเบอร์เจ้าของกับอะไร เออจำไม่ได้
ม่วนเนาะค่ะเนาะ
ม่วนค่ะ
ม่วน
ม่วนหอดบ้าน
บ้านเฮา
บ้านเฮาเนาะเฮ็ดปลาดาปลาแดกเนาะ
อยากคนกลับไปเมืองไทยได้เด้
สามอ
สาม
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 สามอ
นี่ตัวใหญ่แอะ ข้างๆพี่
นะ
มันชอบ
เอาอย่างนี้
อันแต่นานก็ลาไปว่าเนาะเนาะเนาะ อ้ายว่าเอามื้อนี้
เอามาซื่อๆเนี่ย
แล้ว
มาเบิ่งบูบูนี่ละ
มึงโกโก้
ได้ยินว่าพี่น้องสิมาหลายก็เลยมาเบิ่งสินี่ล่ะ
เบิ่งก็ไปเห็นหน้ากันดอก
<laughs> กาตะโควิด
อืม
เรากินแค่
ให้ไว้ก่อน
เอาไว้เอาไปโลดผู้ใดอยู่ไกลผู้อยู่ไกลสิเล่มมาดอก
พรุ่งนี้ก็มีอีกถ้าถามเขาใหม่ถามเขาใหม่
พรุ่งนี้ไม่ว่าง
วันนี้มื้ออื่นก็ทำงานด้วยกัน อ้ออ้อย ได้กี่ถังแล้วคะอ้ออ้อย
ได้หลายแล้ว
หนู หนูว่าเอาหลายดอกอ้อ เฮ็ดหอดเที่ยงคืนกูมื้อไหม
เอาเอาได้
บอยอ๋อ เอา บ่ละเราเอาแค่รถถังเงียนเนี่ย
โอ้ยมวนมวนเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเฮามาหลายหลายค่ะ
ซิวอ่ะ
ไหนเอาปลาซิวไหนอีกอ่ะ
อันนี้ไง
เอาปลาตี
เอาเลือกเอาเด้อค่ะเด้ออยากได้รุ่นใดเลือกเอา
ปลาลงถัง
เออ
ปลาลงถัง
เออ
ถามประตูประตีนนี่กันนะแม่
ปลาตีนเหรอล่ะถังนั่น ถังลึกๆนั่นน่ะปลาตีนค่ะ
ลงไปนู่นถังนู่นน่ะมันเอาไม่ได้
มันเลิกมาสู
โปรตีนหลาย
พอเราทางนั้นมันเลิกแหม
คือบ่เอาหน้าตักเอาตักเอาโลดให้เลือกเด่น
เอาปลานี่
ไม่ได้เอาหลายแหม
ใจทุ่นใดซื้อตุ๊กตา
นู่นตุ๊กตานู่นแม่ค่ะ
ใช่ล่ะ
แม่แม่
สาวตุ๊กตา
ได้เอาได้
สาวตุ๊กตาค่ะ
ถังแกมา นี่ถังแกอยู่ของเขานะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บเก็บจะไม่ได้ใช้งาน
กลัวไม่ได้โบยบินนะ
อีหล่ะเฮ็ดผสมน่ะนะ
ผสม
รุ่นนี้ผสมนะค่ะเด้อ
โอ้ย
ม่วนค่ะม่วนม่วนม่วนค่ะเบิ่งนะ
ปลาตัวใหญ่
ไม่ใช่ มันอยู่คนเดียวเลยล่ะเอาแค่มาคุยล่ะ มันจะได้คือนักกับอะไรหรอก
ยังก่อเขาว่า โรสกากาลาซัวมาหลายเสร็จเลยมุตตะ
ปลาขยะ
มุตตะปารัสปารัสกาลาไทยมาเลยนะ
เอาเอาค่ะใส่เลย เลยค่ะ เอากระโปรงมาอย่างคือ
เขาเอิ้น เขาเอิ้นปลาขยะเด้อค่ะเด้อนี่แต่ว่าสำหรับบ้านเฮาแล้วดีที่สุดค่ะ
แซ่บ
อืม
Ai niin, te otatte näitä mukaan.
มา
โอ้แต่ว่า <laughs> ว่าให้เพิ่นนำแหน่
Mitä te niistä teette?
Ruokaa.
Kaikkea vaan.
ไก่กี่ด้วยกะไฟหมดอ่ะ
On siinä kauhean homma.
<laughs>
ให้เอาแบบนี้
Otatteko?
En mä tarvitse.
Okei.
แน่นอน
มัดดีๆนะล่ะล้มใส่รถเหม็นกุบ
แม่หลวงพ่อหนูว่าย่านอยู่
<laughs>
โลภโลภมาก
เออสามีจมเด้อล่ะจ้า
อ้วนกับบ่มัก มักอ้วน
เฮ้ยไม่ใช่ป่ากันนะเจ้าของ
มาจะตักว่าให้ตักว่านี่
อ้วนกับบ่เอา
ฮะ
จะได้กินก็ได้
เพิ่นกำลังเลือก
ไม่ไม่มีเพื่อนแบบว่าเขาไม่เอาตัวอ้วนแล้วเราตัวอ้วนตัวอ้วนอยู่ลงตัวกันแล้ว รู้สึกเขาเลือกปลาถังเดียวกันลงตัวกัน
นี่ไงตัวใหญ่อยู่เนี่ย
ไปเอาทางนี้เพี่ย
ไม่ใช่ตัวนั้นน่ะ
มาเอาพัวตักเอานี่
ปลาก็ดีนะ
<laughs> คนบ่เอาแม่สู
ไม่ได้ไปไอ้
อ้อ
ล้มรถเด้อ
โอ้ยอันเตอร์
โทษเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคนขึ้นห้านี่ดีว่าเพราะว่าอย่างมันมันอยู่ทางใต้
อ้าว
ได้
อ้อเขาเอาขึ้นแค่นี้นะ
ไม่รู้หนูว่าประมาณบ่ายยังไม่ขึ้นมาหมดเลย
อืม
ไม่ได้พวกเขานะ
ถ้าถ้าเอื้อยเอาเอื้อยก็จะเอาทั้งหน่อยเอื้อยจะไปตัดหัวออกถอดถอดถอด
ไปไปไปเอามาถังมา
จ้ะ ใจถุงมือ
พี่เจไปเอาปลาลงถังน้ำแข็งใส่ออกกันได้
นุกสนานใหญ่
เออ
โอ้ไม่ใหญ่ตุ๊กตานี่มือเร็วไปอืม มือไวไว้ไม่ใหญ่ตุ๊กตาเนี่ยอืม
มันคือไข่
เอาไปให้เต็มถังให้ไปเต็มรถได้
พี่อ้อเขาจะพูดว่าอะไรวะ
ว่า เอาให้หมดถังเด้ออย่าให้เหลือ
โอ้ยมันหล่นแล้ว หาถุง
หาถุงไหน
นี่ถุงอยู่นั่นหนึ่งเดี๋ยว ยกเอาถุงเลย
อะไร อยากนุ่นน่ะนุ่นของใหม่ไม่ใช่ของเก่าอืมแต่แต่เขาอยากเอาน่ะ ยังว่างาบงาบอยู่เลย เออ
อันนี้ของเก่า
ไม่ใช่ของเก่าข้างล่างข้างล่างเป็นของเก่า อันนั้นยังหายใจอยู่เลยอ้อย โอ้ยเลือกปลาเอา
จ้าเลือกเอา
ปลามาจากไหน
ฮะ
มาจากเมืองไหน
มาจาก
โอ้ เออมีคนถามหนูโฟร์สายอยู่คนหนึ่ง
แล้ว
จ้ะแจ็คเข้ามาไหมไม่รู้ เขาว่าเขาจะมา
มามาคนหนึ่งเข้าไปแล้วแหละยายไปออก
มา บ่ ปลาตีนบ่เนี่ย
ตัวอะไร
ปลาตีนบ่เนี่ย
มันมันไม่มีใช่ไหมหนู ไม่มีเพราะว่าฝั่งนี้เป็นปลาเก่า โอ้ฝั่งนี้ปลาเก่ายาย
Mä aina syön
ปลาเก่าที่เราดูนะนะ
เออเออเออ
รอรอเข้ามาอีกรอบนึงยาย
เรียกก็แม่เต้
พรุ่งนี้เขามาตักเอา
นี่ดาราเมืองไทยจริงๆ
นี่ดาราเมืองไทยสุดหล่อมิกะ มาถ่ายกับป้าตุ๊กตาเอ้ยถ่ายพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตา
อืมค่ะขอบคุณ
เขาจะคนนะ
ครับก็ไปถ่ายคลิปให้เขาหน่อยนะ
นี่แหละถ่ายตรงนี้แหละเนี่ยว่าแบ่งฟักทองกัน
ลงมาถ่ายรูปโดยตรงนะเนี่ย
โอ้โหหล่อ
งั้นไม่ยอมลงมาเนี่ย
สุดหล่อป้าสุดหล่อไม่พูดเลยบอกพี่ตุ๊กตาเลย
เขินไงเขินไง
เขินเขิน
ไม่ได้
ได้ได้ พูดไม่ได้โดนสาวกอดโอ้ยสาวหอมแก้มโอ้ยอายทีนี้ ได้เมื่อไหร่นั่น ฟักทองเขา เอาฟักทองมาแบ่ง ไม่รออีกบ่บ่ายสาม
เออ
ไม่รออีกเที่ยวหนึ่งบ่
รอ
รอหนูจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อหลายๆเด้อค่ะ
ถ้า ถ้า จะส่งข่าวพี่นา
ตัวเองบอกนะ
พี่นาส่งข่าวเด้อ
จ้าพี่นาถ้าเขาขึ้นตอนไหนส่งข่าว
จ้าจ้าจ้า
จ้าขอบคุณมากค่ะพี่อันตอนนี้มีเฟซบุ๊กนำกันแล้ว
จ้าส่ง
ถ้าได้เฮ็ดหลายบอกในเด้อ
นี่เห็ดปลาลบปีนี่เยอะแยะ
เฮ็ดกันหลายปลากันหลาย
เออเห็ดก็เยอะปลาก็เยอะ
บายบายบาย บายบาย อ่ะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
เดี๋ยวแฟน แฟนแฟนถามหาบายบายครับ
ลูก
อ่ะพูดดิพูดไทยหน่อยสิสวัสดีครับหน่อยสิสวัสดีครับหน่อย
อันนี้ก็ไทยความพูดไทยความ
ลูกใครอ่ะ
ลูกร้านป้า